สวัสดีครับผม The Najjii นะครับก็วันนี้เป็นวันที่มี patch ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็แน่นอนกับการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับในการทำยอนฮี Myth Awake เข้ามาสักทีนะครับปลุกพลังเทพเจ้ายอนฮีเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีการรีเมคอัศวินถึงสามตัวนะครับแถมเอฟเฟกต์ของอัศวินแต่ละตัวเนี่ยมันยังเข้ามาเปลี่ยน meta ของ arena แบบเปลี่ยนโคตรๆเลยนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นในคลิปนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าหลังจากการอัปเดตเราก็จะมาทำตามธรรมเนียมของเรากันก่อนนะครับกับการลง ดันเจี้ยนกิจกรรมนะครับรายวันฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับซึ่งคราวนี้ก็มาถึงตาของยอนฮีปลุกพลังเทพเจ้าแล้วนะครับซึ่งวิธีการลง ให้ชนะเนี่ยมันมันเป็นไปได้หลายแบบมากเลยนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็จะมารีวิวหลายๆแบบให้ดูนะรวมถึงแบบงบน้อยเหมือนกับที่เราทำกันทุกครั้งด้วยนะครับใครติดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์ถามกันเข้ามาอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะใช้ทีมอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดู skill ของตัวที่เราจะไปสู้ด้วยก่อนนะครับก็คือตัว Yeonhee ปลุกพลังเทพเจ้านะครับตัวตัวที่เราจะไปสู้ในดันกิจกรรมเนี่ยมันจะไม่มีนะครับไม่มี skill จากพวกของรักนะครับดังนั้นไม่ต้องไปสนใจไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับดูแค่ skill ตรงนี้ไป pure ๆเลยนะก็คือเขาจะมีอัตราหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตีได้ทีละสองเป้าถ้าเป็นการโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็ ในกรณีที่มีตัวเวทสามตัวขึ้นไปเนี่ยก็ยังไม่ต้องสนใจเพราะว่าในดันกิจกรรมเขามาตัวเดียวนะครับเขาจะไม่ได้รับ buff นี้นะ โอเคความฝันแห่งการทำลายล้างนะครับจะทำให้เราติดหลับไหลได้นะครับแล้วก็มี damage รุนแรงนะครับส่วนท่าสองเนี่ยปิดฉากวงโคจรจะเป็น fix damage สองหมื่นห้าพัน นะครับดังนั้นเราควรจะทำตัวละครให้เลือดเกิน สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัว ulti ของเขานะครับก็ทำให้เป็นใบ้เหมือนกันนะครับส่วนโจมตี damage ฟ้านะครับผลโจมตีของเขาทำให้เราหลับไหลได้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องระวังก็คือสถานะใบ้กับยอนฮีมันมีอัตราหลบหลีกสูงนะครับเราก็จะต้องมาจัดทีมแก้ตัวมันนิดหน่อยนะครับก็จะจะสามารถชนะได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นอัศวินประเภท เวทนะครับจะบางเป็นพิเศษนะดังนั้นเราน่าจะฆ่าเขาได้ไม่ยากมากแล้วยอนฮีก็ไม่ได้มี skill ช่วยชีวิตตัวเองมากนะครับมีแค่หลบหลีกไม่มีเลือดเหลือหนึ่งไม่มีซอมบี้นะเราน่าจะจบมันได้ไวพอสมควรนะโอเคเราไปดูทีมกันดีกว่านะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นทีมที่เราจะมาลงยอนฮีกันในวันนี้นะครับแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ทีมเดียวนะครับอย่างที่บอกว่ามีหลายคนถามเข้ามาในตัว damage ทั้งสามแบบเลยนะครับทั้งเซอินเบริก้าสปีน่าเนี้ยก็จะถามกันเข้ามาบ่อยดังนั้นผมก็จะทำให้หมดทุกตัวเลยก็ไล่ดูกันไปนะใครมีตัวไหนก็ลองไปใช้ดูนะครับก็จากง่ายที่สุดนะครับก็คือผมมองว่าใช้เซอินผ่านนะง่ายสุดนะครับแล้วก็มีเบริก้านะครับปาอุกกาบาตทีเดียวตายแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็สปีน่านะครับตัวที่เราทำเป็นธรรมเนียมว่าเราจะเอามาผ่านดันกิจกรรมรายวันในทุกๆอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับสำหรับช่องของเรานะเพราะว่าน้องสปีน่าเนี่ยไม่ต้องปลุกพลังเทพเจ้าแล้วน้องมีดูดเลือดดูแลตัวเองได้เพิ่มอัตราจุดอ่อนให้ตัวเองได้ทำให้ทำแต่ของคิก็สามารถใช้น้องได้แล้วนะครับแล้ว ulti ของน้องสามารถที่จะ buff พลังเวทให้ตัวเองได้เลยไม่ต้องใส่ตัว buff พลังเวทมาเพิ่มเติมอ่าประมาณนั้นนะสำหรับสปีน่าผมก็โฆษณาทุกรอบเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละทีมกันดีกว่าแต่ว่าจะเห็นว่าแต่ละทีมเนี่ยมันก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับหลักๆก็คือมีตัว damage ข้างหลังหนึ่งตัวมีตัว debuff เป็นยูริหรือว่าเป็น ราเชลก็ได้แล้วแต่งบนะใครที่ยังไม่ได้ทำยูริดาวฟ้าเนี่ยจะใช้ราเชลไปก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นห้าสิบก็ได้นะครับเลเวลอะไรก็ได้นะขอแค่เอามาปาฟินิกหรือว่าเอายูริมาปาลูกไฟจิ้งจอกเพื่อทำให้ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้นเฉยๆนะครับหน้าที่เขามีแค่นี้นะตัวที่สองนะครับก็เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มอัตราแม่นยำนะครับอย่าง
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
พารานอสนะครับพารานอสมี passive ในการช่วยให้เพื่อนเนี่ยแม่นยำขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยอนฮีมันหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยชดเชยไปได้เยอะนะครับทำให้เราเอ่อมีโอกาสโจมตีโดนเขาเนี่ยมากขึ้นนะใครที่ไม่มีพารานอสนะครับจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าใครเปิดกาชาเนี่ยจะต้องได้เข้ามาสักตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับ
ข้าจะส่งเจ้าไปอยู่บนสวรรค์
ไรอันนะเพราะว่า ไรอันมี passive เดียวกับพารานอสนะครับคือทำให้แม่นยำมากขึ้นนะครับและแน่นอนว่ากาชาทุกรอบเนี่ยคณะปฏิวัติมันจะออกบ่อยมากนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับไม่พารานอสก็ไรอันนะแต่ถ้าไม่มีเลยนะครับก็หนีไปใช้เบริก้าเพราะว่าตัวเบริก้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัว buff นะครับ buff ที่จะทำให้แม่นยำขึ้นเนื่องจากเบริก้าเนี่ย ulti ของเขามันแม่นชัวร์อยู่แล้วนะครับมันมี buff โจมตีไม่พลาดเป้ากับอุกกาบาต ulti ของเบริก้าแล้วดังนั้นเราไม่ต้องเอาตัว buff เพิ่มความแม่นยำไปก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากเล่นทีมแบบไหนนะครับก็ตัวที่เหลือที่ยังไม่ได้พูดถึงก็มีนี่นะฮะยูอียูอีไม่ต้องใส่ของอะไรมาเลยนะครับอันนี้จะใช้กับทุกทีมนะครับเพราะว่ายูอีกันใบ้ได้หก turn แล้วเอ่อดันกิจกรรมเนี่ยมันจะจ่าย skill มาจนหมดเนี่ยภายในสาม turn แรกอยู่แล้วนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามดังนั้นการใบ้หก turn เนี่ยเพียงพอนะครับส่วนรูดี้จะทำให้เราเล่นได้สบายขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าพอรูดี้กางโล่ปุ๊บเนี่ยไอ้สอง skill แรกของยอนฮีเนี่ยเราจะไม่โดน damage ไม่โดนเอฟเฟกต์อะไรเลยทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับแต่ถ้าใครไม่มีรูดี้เดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยผมก็จะมาโชว์ทีมสปีน่าที่ไม่ได้ใส่รูดี้ด้วยนะว่าเออมันสามารถผ่านได้เหมือนกันนะครับแต่จะลำบากกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลานานกว่ากันเท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูจากทีมเซอินก่อนเลยครับ อ่านี่ก็คือทีมเซอินของเรานะครับผมใช้สัตว์เลี้ยงเคลนะเพราะว่าเอ่อเคลมันช่วยทำให้เราตีอัศวินเพศเวทและโจมประเภทโจมตีเนี่ยแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเคลมันช่วยลด cooldown ให้เซอินเยอะด้วยนะครับเปิดเกมมาก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเอารูดี้กลางโล่ไว้ก่อนนะครับใครที่อยากจบเร็วกว่านี้นะครับก็ไม่ต้องเอารูดี้กลางโล่ก็ได้นะก็ไปวัดเอาว่าจะโดน skill Yeonhee ตายหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยในอย่างที่บอกว่าเราเป็น ฉบับแบบว่าเน้นปลอดภัยเน้นเอาของนะครับก็กางโล่รูดี้ไปอ่ะมันชัวร์มากๆนะครับก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นมากนะ อ่าแล้วพอรูดี้กางโล่ปุ๊บเมื่อกี้เราก็เอายูริเนี่ย debuff ด้วยลูกไฟจิ้งจอกเรียบร้อยเราก็จะตีเขาเข้าแล้วนะครับเห็นไหม ฟันเข้าไปทีละล้านห้านะครับใครที่ไม่มีอุปกรณ์แบบคณะปฏิวัติที่เป็นอัญมณีอ่ะมีแค่ gem สงครามบอสเพิ่มพลังโจมตี gem สงครามบอสที่ช่วยเพิ่ม damage critical อะไรเนี้ยก็ใช้ได้นะครับมันก็อาจจะเข้าสักล้านหนึ่งไม่ถึงล้านห้าอะไรเงี้ยแต่มันก็จะจบง่ายอยู่เพราะว่าเลือดยอนฮีอ่ะผมเข้าใจว่ามีไม่ถึงสามล้านนะประมาณสองล้านกว่าๆก็น่าจะ เลือดหมดแล้วนะครับฟันสองทีตายแล้วเห็นปะจบเร็วจบเร็วมากนะครับก็คือประมาณนาทีครึ่งก็จบแล้วนะประมาณนี้สำหรับทีมเซอินนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปกันเลยมาต่อที่ทีมที่สองนะครับทีมนี้ก็เล่นง่ายเหมือนกันก็สำหรับทีมอ่าเบริก้านะครับเผื่อว่าใครปั้นเบริก้าไว้อยู่แล้วอยากจะจบไวๆนะครับก็ไปดูกันเลยครับสำหรับทีมเบริก้านะ โอเค กลับมาที่กิจกรรมเดิมนะครับ ก็เปิดของให้ดูแบบไวๆนะครับ นี่เบริก้านะครับยูอีก็ไม่ต้องใส่อะไรมาก็ได้นะครับ ตัว นี้ตัวนี้แล้วก็อ่าผมใส่เฟนรีมาแทนตัวของพารานอสนะครับ เพราะว่าเบริก้าเนี่ยผมหวัง damage จาก ulti อย่างเดียวนะครับ ถ้าอื่นตีไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ เอาขอแค่เอาอุกกาบาตทุ่มใส่ Yeonhee ก็พอ ซึ่งอุกกาบาตเนี่ยมันโดนชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ มันมี buff โจมตีไม่พลาดเป้าในท่า ulti ของเบริก้านะ ดังนั้นเราไม่ใส่พารานอสมาเนี่ยต่อให้ Yeonhee มันมีโอกาสหลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ตีโดนอยู่ดีนะดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสใครที่ไม่มีพารานอสไม่มีไลอันเนี่ยแล้วกังวลว่าจะตีไม่โดนก็ใช้เบริก้าไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ debuff ตัวของยูริเพราะว่าผมอยากจะใช้ท่าเบริก้าไวๆนะครับ มันจะได้รีบๆเติมเกจ ulti ไปนะฮะแล้วเราค่อยใช้ลูกไฟจิ้งจอกก่อนที่จะจ่าย ulti แบบนี้ก็ได้นะครับเบริก้าที่ของไม่ได้แน่นมากเนี่ย damage แค่ สองถึงสาม ล้านเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ ulti ดังนั้นต่อให้คุณไม่มีอ่าอัญมณีคณะปฏิวัติเหมือนผมนะครับมีแค่อัญมณีสงครามบอสเนี่ยก็ผ่านได้เหมือนกันจะเห็นว่าพอรูดี้กลางโล่แล้วเนี่ย Yeonhee มันทำ damage เราได้น้อยมากๆนะครับสุดท้ายกว่ามันจะได้ตีเราเนี่ยก็คือตอน ulti นะครับซึ่ง ulti มันทำให้ติดใบ้แล้วเรามียูอิอยู่แล้วทำให้เราไม่ติดใบ้นั่นเองนะครับก็จะเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับโอเค ulti เรามาแล้วครับผมยังไม่ได้ buff ท่าสองของเบริก้าเลยนะทุ่มอุกกาบาตไปเลยก็เนี่ยได้ลูกละ สามสี่ ล้านแล้วนะถ้าใครไม่มั่นใจ damage ก็ buff ท่าสองเบริก้าก่อนก็จะแรงกว่านี้อีกนะครับจบไวมากๆนะครับนาทีกว่าเอง อ่าจบทีมเวทเบริก้าไปแล้วนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่ทีมของสปีน่าบ้างนะครับซึ่งทีมของสปีน่าเนี่ยเอ่อหลักการก็จะคล้ายๆกับทีมของเซอินครับแค่เปลี่ยนตัว damage มาเป็นสปีน่าแค่นั้นเองซึ่ง damage มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมันเล่นง่ายกับเซอินตรงที่มัน เอ่อไม่ต้องรอ cooldown เพราะว่าสปีน่าเนี่ยมันถ้า ulti มันใช้ได้เรื่อยๆมันก็จะวนวนสาม skill อะนึกภาพออกไหมทำให้มันได้ใช้ skill เรื่อยๆก็จะจ่าย damage ได้ต่อเนื่องมากกว่าเซอินบางคนเนี่ยไม่มีของลด cooldown ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะต้องรอ cooldown นานกว่าอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากเล่นแบบไหนหรือว่าใครที่ยังปั้นเซอินได้ไม่สุด damage มันอาจจะไม่พออะไรเงี้ยปั้นสปีน่าไว้ก่อนมันก็จะง่ายกว่าแบบที่ผมเคยแนะนำในคลิปสำหรับมือใหม่มาแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปลองสปีน่าทีมยาจกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่รูดี้ให้ดูก่อนนะครับว่าการมีรูดี้เนี่ยมันทำให้ทีมสปีน่าเนี่ยเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับไปดูกันเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเปิดของให้ดูแบบไวๆนะครับอันนี้ของสปีน่าผมนะแล้วก็ ยูอิไม่ใส่อะไรมาเหมือนเดิมนะครับราเชลก็ใส่อะไรก็ได้นะครับขอแค่เลือดเกิน สามหมื่น มันก็รอดได้ง่ายๆนะตัวอื่นก็ใส่ของคล้ายๆเดิมนะครับรูดี้นี่ผมเอามาจาก arena นะครับแต่อีกหน่อยเราน่าจะไม่เห็นรูดี้ใน arena เลยนะ step เหมือนเดิมนะครับก็คือเอารูดี้เนี่ยมากางโล่ก่อนแล้วค่อยให้ราเชล debuff นะครับอ่าตอนนี้ผมซวยเห็นไหมตัวของราเชลเมื่อกี้ผมออกไปตีแล้วโดนโต้กลับมาเป็นเอ่อทำให้หลับไหลนะครับซึ่งหลับไหลเนี่ยถ้าเรายังไม่โดน damage เราจะไม่ตื่นนะครับซึ่งหลับไหลของ Yeonhee มันยาวถึงสาม turn เลยนะก็จะอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับอ่าโอเคเข้ามาซ้ำเราโอ้หลับต่อนะครับปกติมันควรจะตื่นแต่ว่าพอมันเป็น damage ฟ้าของ Yeonhee มันบังคับให้เราหลับต่อได้นะครับก็เป็นความน่ากลัวของ Yeonhee นะก็อ่าไหนๆอัดแล้วก็ให้ดูไปเลยก็ได้ครับว่า ถ้าเราซวยโดนสถานะหลับนะครับเราจะเดือดร้อนแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าเรามีรูดี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับรอมันตื่นเราค่อยจ่ายฟินิกก็ยังไม่สายนะครับพอจ่ายฟินิกเสร็จปุ๊บหลังจากนี้เราก็จะเล่นง่ายนะครับเรา set up แล้วคือเราผ่านช่วงที่ยอนฮีจ่าย skill ไปแล้วเราจะมีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับหลังจากนี้ก็เอาตัว damage ตอนเนี้ยจ่าย damage ไปเรื่อยๆนะครับติดบล็อกติดอะไรไม่เป็นไรนะครับ อขอทำ damage สัก สามแสน ห้าแสน ต่อดอกอย่างเงี้ยก็สามารถจบได้แล้วนะอันนี้ได้ ห้าแสน พอเราใช้ ulti ของสปีน่าปุ๊บหลังจากนี้สปีน่าก็จะตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ulti ของสปีน่าจะ buff damage ให้ตัวเองนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ดอกธรรมดาต่อละ สามแสน นี้เป็นดอกละ ห้าแสน ละแล้วก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ulti ของเขาเนี่ยเพิ่ม damage เวทให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้หลังจากใช้ ulti ไปรอบแรกปุ๊บถ้าหลังจากนั้นของสปีน่าเนี่ยมันก็แรงเอาเรื่องอยู่นะแป๊บเดียวเห็นไหมตัวของยอนฮีก็จะตายแล้วแล้วเราก็ปิดฉากด้วยกำแพงหนามนะครับปาบเข้าไปดูดเลือดด้วยนะท่าสองทำให้ดูแลตัวเองได้จบนะครับไวมากๆนะก็ช้ากว่าเซอินไปนิดเดียวเอง อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับทีมสปีน่าก็เห็นว่ามันก็จบไวอยู่นะครับเวลาแทบไม่ได้ต่างกับทีมเซอินมากเท่าไหร่นะทีนี้ถ้าถามว่าพี่ครับถ้าเราไม่มีตัวของรูดี้เนี่ยจะสามารถเออชนะมันได้ไหมโดน damage แรงไหมผมโดน damage แล้วตายไปเลยอะไรเงี้ยก็เอ่อไม่ต้องกังวลมากนะครับเราก็ใช้ทีมมาตรฐานไปนะครับก็คือสปีน่าคู่กับฮายองแล้วก็ราเชลแบบนี้นะครับตัวของฮายองเนี่ยมันมี skill ที่ช่วยลดพลังโจมตีเวทของฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็คือกลาง skill นี้ปุ๊บเขาก็จะตีเบาลงประมาณครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ skill ปลุกพลังของฮายองเนี่ยมันเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนได้ก็จะทำให้เรารอดได้ง่ายขึ้นแล้วก็มี skill heal มาตรฐานอยู่นะครับก็คือ heal แล้วก็ล้าง debuff อะไรประมาณนี้มันก็ช่วยพยุงทีมได้ไม่ต้องปั้นเป็นดาวฟ้าก็เอามาใช้ได้แล้วเหมือนเดิมนะครับก็ลองไปดูว่าทีมนี้จะพอผ่านได้แค่ไหนนะครับลำบากกว่ารูดี้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเปิดให้ดูของแบบไวๆนะครับใครที่สปีน่าของไม่แน่นเท่านี้นะครับก็เอาแค่ให้สปีน่าเนี่ยเลือดมันเกิน สามหมื่นห้าพัน ก็พอนะครับแล้วก็ของ damage ใส่ตามมีตามเกิดนะเพื่อทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าของมันน้อยกว่านี้เนี่ยมันก็แค่จะจบช้าลงเท่านั้นเองนะครับเปิดเกมมาเนี่ยเราเอาฮายองนะครับกลาง skill บนก่อนเลยครับเพื่อลดพลังโจมตีของยอนฮีฝั่งตรงข้ามนะครับจะได้ไม่โดนหนักเกินไปนะเพราะตอนนี้ต้องไม่มีรูดี้คุ้มกะลาหัวปุ๊บเนี่ยเห็นไหมถ้าแรกมาเขา fix damage เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจ็บนิดนึงนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่ายูอีตายไปนะครับเพราะว่าต่อให้ยูอีตายไปเนี่ย buff ที่เป็นเธอเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดนะทีนี้ท่านี้นะครับจะทำให้เราเอ่อมีโอกาสนะครับหลับไหลนะครับ ทีนี้ตื่นนะครับก็เอา heal ขึ้นมานะครับเรามีฮายองคอย heal เพื่อล้าง debuff อยู่นะครับก็ใครที่มีอัญมณีของ คณะปฏิวัติที่ทำให้ต้านสถานะผิดปกติใน พี วี อี ได้ก็จะใส่ให้ฮายองก็ได้นะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นฮายองจะได้ช่วย heal คืนมาได้นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มได้ตีแล้วนะครับถ้าเรา set up ได้อะคือเราจ่าย Phoenix ได้แล้วเรา จ่ายท่าบนของฮายองไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะชนะค่อนข้างสูงนะครับเมื่อกี้ ulti ไม่โดนไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ buff เพิ่ม damage ให้กับน้องสปีน่าเรานะครับแล้วก็ตีท่าบนครับดูดเลือดคืนมาเห็นไหมเมื่อกี้เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะแล้วก็พอใช้ท่าสองปุ๊บสปีน่าก็จะดูดเลือดกลับมาเต็มหลอดได้อีกครั้งไม่จำเป็นต้องรอให้ cooldown ฮายองเนี่ยมัน heal ได้อีกรอบก็ได้นะครับมันดูแลตัวเองได้ดังนั้น เท่านี้เนี่ยเราก็น่าจะจบได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า debuff Phoenix ของราเชลเนี่ยมันอยู่ถึงสิบสอง turn นะครับมีเวลาเหลือเฟือให้สปีน่าเนี่ยจ่าย damage ไปนะครับต่อให้แผงหน้าตายหมดสปีน่าจ่าย damage ต่อได้นะครับภายในสิบสอง turn ซึ่งสปีน่าน่าจะใช้ประมาณโจมตีให้โดนสัก สี่ห้า ครั้งอ่ะก็น่าจะตายแล้วสำหรับ Yeonhee นะครับประมาณนี้นะเมื่อกี้ผมติดหลับอยู่ผมก็จ่าย skill ตัวอื่นรอไปก่อนก็ได้นะครับไม่ได้มีผลอะไรมากแต่ตอนนี้ผมค่อนข้างซวยนะเพราะว่าโดน Yeonhee เนี่ยจ่ายผลโจมตีติดค่อนข้างบ่อยนะครับทำให้สปีน่าผมไม่ได้จ่าย damage สักทีอันเนี้ยก็ผมจะไม่อ่านใหม่ละก็ให้ดูเลยว่าถ้าเป็นเคสที่มันซวยเนี่ย เลวร้ายสุดเนี่ยมันจะประมาณไหนเห็นไหมพอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ท่าบนของสปีน่าดูดเลือดคืนมาได้อ่าเลือดก็จะกลับมาเต็มอีกครั้งแล้วก็สู้ต่อขอแค่จ่าย skill ให้โดนสัก สี่ห้า ครั้งนะครับเราก็ชนะแล้วเพราะว่า Yeonhee นอกจากหลบแล้วเนี่ยมันไม่มีอย่างอื่นนะครับเมื่อกี้มันเกือบตายแล้วก็ซ้ำๆเข้าไปนะครับตายแน่นอนจบนะครับอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้อ่าอาจจะเห็นว่าเกือบตายก็จริงแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าไม่ซวยมากเนี่ยมันผ่านได้สบายครับไม่ต้องใช้รูดี้ก็ได้แต่ถ้ามีรูดี้ก็จะชัวร์มากกว่าไม่ต้องลุ้นอ่าประมาณนั้นนะครับสำหรับการผ่านโดยใช้สปีน่านะครับซึ่งพอเราชนะแล้วเนี่ยเราก็จะได้ชิ้นส่วนแห่งฝันร้ายมานะครับจากกล่องจดหมายนะ ทีนี้พอเราเอาชิ้นส่วนแห่งฝันร้ายมาจากตัวกล่องจดหมายแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับไปที่ content แล้วก็ไปที่หน้ารวมนะครับกิจกรรมนะซึ่งคราวนี้แจกหนักมากๆนะครับเขาจะแจกมาเป็นใบเรียกอดีตเซเว่นไนท์เลยนะครับก็คือใบสุ่มอดีตเซเว่นไนท์ได้ชัวร์ๆนะครับเขา มีโอกาสสุ่มได้ไปจนถึงโรซี่เลยนะครับทั้งเกดิดัสมิเดียพายแล้วก็โรซี่เรามีโอกาสที่จะได้หมดนะครับก็ลองไปลุ้นกันดูว่าจะได้อะไรครับใช้ทั้งหมดสิบชิ้นนะครับแน่นอนว่าวันนี้เราได้มาแล้วชิ้นหนึ่งนะก็สะสมเข้าไปนะครับสิบวันได้กันทุกคนแน่ๆนะครับ หรือว่าใครมีชิ้นส่วนเหลือนะครับก็เอามาแลกหินเสริมพลังก็ได้นะครับไปลุ้นว่าจะได้หินเสริมพลังระดับไหนนะใช้แค่สองเม็ดก็แลกหินเสริมพลังได้แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมว่ากิจกรรมนี้มีพิเศษด้วยนะครับก็คือสามารถเอาอุปกรณ์มังกรดาวม่วงเนี่ยมาแลกเป็นอุปกรณ์แห่งสวรรค์ได้นะใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์ speed ของสวรรค์เนี่ยเอ่อของความเร็วหอกสวรรค์ความเร็วนะครับหรือว่าไอตัวดาบสวรรค์ที่เป็นความเร็วเนี่ยก็ไปแลกมาให้ครบนะครับอย่างละสองชิ้นต้องมีนะสำหรับเนี่ยดาบความเร็วนะครับหรือว่าไอคาถาความเร็วอันนี้นะครับก็พยายามไปแลกกันดูนะครับใช้เอ่อทั้งหมดเข้าใจว่าน่าจะเป็นสิบชิ้นอยู่นะ โอเคใช้เยอะพอสมควรนะครับก็ลองทำของดาวม่วงมาแล้วไปแลกผมบอกว่าผมบอกเลยว่าคุ้มแน่ๆนะครับคุ้มกว่าการไป รอให้กิลตีนะครับยิ่งใครมือใหม่เล่นมาได้ไม่นานกิลยังไม่แข็งเนี่ยก็อาจจะได้ช้านะครับดังนั้นกิจกรรมนี้ควรอย่างยิ่งที่จะเอาไปแลกนะครับก็ไปลองไปหาแลกกันดูนะครับจำกัดแลกได้หนึ่งชิ้นต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับรีบๆทำก่อนที่กิจกรรมนี้จะหมดไปนะและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับของการลง dungeon กิจกรรมรายวันนะครับยอนฮีปลุกพลังเทพเจ้าที่เข้ามาใหม่ใน patch นี้นะก็หวังว่าทุกคนจะสามารถผ่านได้แล้วก็ได้อดีตเซเว่นไนท์กันทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะว่าไปแลกอุปกรณ์สวรรค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ